ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
นางเด็กปัญญาอ่อน แก
อะไรอะไรลูกลูกตาลอะไรลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลูกตาลเกลียดคุณอา
แจ่มเอาเอาไปนอนก่อนเอาไปนอน
ไปไปค่ะไป
โอ้ยดูสิเนี่ย
โอ๊ยคุณอา
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ
ออนเล่านิทานเรื่องแม่เลี้ยงใจร้ายให้ลูกตาลฟังนะคะ ลูกตาลให้ออนทำท่าอะไรโอ๊ย
โอ้
ออนก็ทำตามทุกอย่างเลยค่ะ แล้วจู่ๆเนี่ยลูกตาลแกก็อินกับนิทานหาว่าออนเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายอะค่ะ
อืม อาขอโทษนะ ลูกตาลน่ะแกเป็นเด็กพิเศษก็เลยมีปัญหาน่ะ โอ้ยดูสิเนี่ย ตายแล้วแล้วนี่จะขับรถกลับบ้านไหวไหมเนี่ยหึ
โอ๊ย
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเนี่ย อาให้นายจูดขับไปส่งให้นะ สลันก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ก็คงจะไปตามหาเด็กนั่นมั้งคะ คุณอาคะ คุณอาต้องทำใจไว้บ้างนะคะ ถ้าเผื่อแม่หลานสะใภ้คนดีของคุณอา ไปทำเรื่องเสื่อมเสีย
พิมพิกา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพ่อเลี้ยง อะไรวะ
ออกไปคุยกันข้างนอก
เฮ้ยปล่อยดิปล่อยดิ จะบ้าหรือเปล่า ถึงผมจะไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่อย่างพ่อเลี้ยงอะนะแต่ผมก็ไม่ใช่ไอ้พวกกระจอกที่จะมาเล่นอะไรง่ายๆแบบนี้หรอก
นายเอาเมียฉันไปไว้ที่ไหน
นี่หมายความว่าพ่อเลี้ยงแต่งงานกับยายอรพิมแล้วอย่างนั้นเหรอจริงเหรอ
อรพิมไม่เกี่ยว
เอ้า แล้วใครอะ
พิมพิกา
อะไรนะ
ตอนบ่ายฉันเห็นนายเอาพิมพิกาขึ้นรถออกไปจากสมาคม แกเอาพิมพิกาไปไว้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่หมายความว่าพ่อเลี้ยงเป็นไอ้เฒ่าหัวงูอย่างนั้นเหรอเป็นไอ้พวกโคแก่ที่ชอบกินหญ้าอ่อน
หุบปาก ฉันถามว่าแกเอาพิมพิกาไปไว้ไหน
ถ้าเป็นเมื่อตอนบ่ายก็คงจะรู้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนนี้นะและอยากรู้นะคงต้องไปถามนู่นแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดข้างบนนู่นแหละ เออไม่โอ๊ยโอ๊ย
ตอนบ่ายแกเอาพิมพิกาไปไว้ไหน
เนี่ย พ่อเลี้ยง ผมไม่ใช่คนงานในไร่ของพ่อเลี้ยงนะพูดจากับผมดีๆหน่อยและผมจะบอก อืม ถูกต้องเป็นเด็กดีหน่อย
หาเรื่องจริงๆ ใครใช้ให้มาที่นี่ อยากจะถูกไอ้ทินทำไมมันลากไปทำเมียหรือไง
ฉัน ฉัน นี่
ทำไมต้องกลับกับไอ้ดนัย
ทำไมคุณต้องกลับกับอรพิม
หึงเหรอ หึงให้มันตลอดสิ ทำไมต้องหนีกลับก่อน
ก็เปิดโอกาสให้คุณกับแฟนคุณได้มีความสุขกันไง แหมสรันคะสรันขา ดูท่าทางอรพิมเนี่ยเขาอยากจะกินคุณเข้าไปให้ได้จะตายไป
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหึง แล้วก็ไปประชดกับคนอื่น
ก็ คุณดนัยเขาน่ารักนิสัยดีแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษ
รู้สึกว่าจะเชี่ยวชาญเรื่องดูผู้ชายจริงๆนะ จำไว้ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีก มากับฉัน ห้ามกลับกับคนอื่น และที่สำคัญ ห้ามเธอมาที่นี่อีกตามลำพัง
ก็ฉันคิดถึงบ้านฉันนี่
บ้านของเธออยู่ที่ไร่แสงตะวัน และไร่ของตาลุด ก็คือส่วนหนึ่งของไร่แสงตะวัน
นี่ คุณหมายความว่ายังไง คุณโกงไร่ฉันเหรอ
โกงเหรอ สักวันฉันจะบอกเธอ
ถ้าฉันมีเงินมาคืนคุณห้าแสนก่อนหนึ่งปี คุณจะหย่ากับฉันไหม
ไม่มีการไถ่ ไม่หย่า จำไว้
ถ้าฉันมีเงินครบ ฉันจะหย่า นี่คุณ
มานี่
นี่ ฉันเจ็บนะ นี่
เราสัญญากันไปแล้วว่าหนึ่งปี หายไปกับไอ้ใดๆมาแป๊บหนึ่งกลับมาทำท่าจะมีเงินห้าแสนเอาอะไรไปแลกมา
หยาบคายไม่ให้เกียรติภรรยาตัวเอง ตัวเองเดินควงกับแฟนปลอ ทิ้งฉันไว้ก่อน คุณดนัยนะเขามาดูแลฉันแล้วคุณยังจะใส่ร้ายเขาอีก
นี่ยังจะพูดเข้าข้างกันอีก ดีละนี่ ตีให้ให้เข็ดเลยฮะ อย่าดิ้น
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หืม
โอ๊ย โอ๊ย
ว้ายตายแล้ว นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่มันห้องนั่งเล่นนะ ไม่ประเจิดประเจ้อกันหน่อยเหรอฮะ
แสดงความรักกับเมียบนโซฟา มันไม่มากไปหรอกครับคุณอา
นั่นไงโซฟา ทำไมต้องเป็นโซฟาฮะ
ยังไงกันครับ
ก็นางบัวเขียวกับส้มเช้งมารายงานฉัน ว่าที่นอนออกกว้างขวางเนี่ยนะไม่มีร่องรอยของใครนอนเลยแต่บนโซฟา มีทั้งผ้าห่มทั้งหมอนกองให้เกละไปหมดนี่พิมพิกาทำไมอายบ้างไงฮะ
คือพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไม่ได้
<laughs> ใช่ก็ใช่ครับคุณอา <laughs> เห็นไหม ผมบอกคุณแล้วว่าคุณอาจะจับได้คุณก็ไม่ฟัง
ตาย นี่ นี่แปลว่าเธอเป็นคนต้นคิดเหรอพิมพิกาฮะ เดี๋ยวพิมพิกา
คะ
เธอกับฉันเนี่ย ต้องมาคุยกันเรื่องคุณสมบัติของคุณผู้หญิงบ้านนี้สักหน่อยแล้วนะ
ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับคุณอา ที่คุณอาพูดเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นประโยชน์ต่อผมมากเลยทีเดียว นี่คุณ โซฟาไม่เอาแล้วนะ คืนนี้เราจะนอนกันบนเตียงนะจ๊ะ
เฮ้ย
<laughs> ไปกันเถอะจ้ะนะ
ตายแล้ว หลับไม่ได้เลย
โอ้ย
นี่คุณอย่ามามั่วนะลุกขึ้นมา
โอ้
คุณสัญญากับฉันแล้วนะว่าเราจะใช้ห้องน้ำร่วมกันเท่านั้นน่ะ
ย อ้าว คุณอยากจะให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณกับผมไปนอนจูจีกันที่โซฟาห้องทำงาน ทั้งๆที่เรามีเตียงนอนแสนสบายเฮ้ยคุณ มันไม่ดีนะ
แล้วใครเขาไปใช้ให้คุณเนี่ยนอนแล้วก็ไม่รู้จักเก็บผ้าห่มกับหมอนมาคืนที่ล่ะ
แล้วใครใช้ให้คุณเก็บที่นอนซะเรียบแปร่จนทำให้คนอื่นคิดว่ามันไม่มีคนนอนล่ะฮะ
ต่อไปนี้ฉันไม่เก็บที่นอนก็ได้ แต่คุณจะต้องเก็บหมอนแล้วก็เก็บผ้าห่มมาคืนในห้องนี้
ไม่ดี เอางี้ เราก็นอนด้วยกันก็ได้
นี่
โอ๊ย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 คุณยอมแล้วครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ย โอ้โห งั้น งั้นก็ แบ่งเขตแดนก็ได้ว่าเขตของใครเขตของมัน
ไม่ เพราะว่าฉันเสียเปรียบคุณ ที่สำคัญ คุณเคยขโมยจูบฉันแล้วด้วย
งั้นก็อย่าละเมอสิ งั้น ตอนนอน คุณมัดมือผมไว้ก็ได้ หรือว่า ให้ผมมัดมือคุณ เอาไหม
บ้า นี่คือเขตแดนของเรา ห้ามล้ำเขตเด็ดขาด
อืม
รักไม่รักคิดคิดไม่รู้ไม่รู้ยังดูกวนกวนฉันทะเลาะกันจริงแกล้งกันจังห่วงไม่ห่วงเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจะหึงมาทำบึงตึงตอนฉันคบกับใครชักยังไง อยู่ใกล้กันสักเปล่า